สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ น้ำตาลนะคะ จากช่อง Luxury GN จ้า วันนี้นะคะ มาทำคลิปนอกสถานที่นะคะ พอดีจะขึ้นไปพบลูกค้านะคะ แต่ว่าจะหน้าปวกขึ้นไปก็ลูกค้าก็ไม่น่า คือลูกค้าคงไม่อยากคุยด้วยนะคะ เดี๋ยวขอแปลงร่างนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ how to นี้มีชื่อว่าสวยเร่งด่วนนะคะ ลองติดตามชมกันได้เลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ น้ำลงครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตามด้วยสเปรย์นิดนึงนะคะ สเปรย์นะคะของ Face Drop อีกเช่นเคยค่ะ ให้ดูสดชื่นนิดนึงนะคะ สดชื่นจริงๆ เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวต้องหานิดนึง เพราะว่า กระเป๋าเนี่ยค่ะเล็กมาก แล้วก็ของในนี้เยอะมากๆเลย ต่อไปนะคะเอามาลงเบสนะคะ เบสตัวนี้นะคะของ The Face Shop นะคะ เป็นเบสสีเขียวนะคะ ปรับให้หน้าสว่างนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า คือฝนมันจะตกด้วยนะคะ แสงมันไม่ได้ด้วยไงวันนี้ ค่ะ ถูไปนะคะ ถูให้ทั่วใบหน้านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทาให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวถูก่อน วันนี้คือน้ำจะทำพยายามทำคลิปให้เร็วนะคะ เพราะว่า มันจะได้ได้ใช้ได้ตลอดนะสำหรับการแต่งหน้าเร่งด่วนนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ลงเบสเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้น้ำใช้ของ เอ็กซ์ นะคะ อ่า ทานะคะที่จุดบกพร่องบนใบหน้าของเรานะคะ ของน้ำเนี่ยมีรอยคล้ำใต้ตานะคะ ก็ทาทาไปที่ใต้ตานะคะ ก็ tap tap ไปนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆคะ ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับอ่าสิวนะคะ น้ำเป็นสิวข้าวสารที่เขาเรียกกันนะคะ สิวข้าวสารเนี่ย มันเกิดจากไขมันอุดตันน่ะ แต่น้ำไม่รู้คือน้ำไม่อยากทำเลเซอร์เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ที่ใต้ตาไง ถ้าสมมติว่าเคยไปที่คลินิกอะนะคะ แล้วทีนี้หมอเขาไม่ทำให้เขาบอกว่านะเป็นภูมิแพ้กลัวว่าจะเป็นอันตรายกับกับตาเราอะนะคะ มีวิธียังไงคะ ช่วยช่วยแนะนำหน่อยนะ ก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ จะขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปหรือเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันออกมาคือมันมีข้อบกพร่องตรงนี้แล้วมันดูไม่สวยไง ค่ะ แล้วก็แทปไปทั่วนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นรอยที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่โอเค มันมันดูไม่สวย เราก็ทาลงไปเลยค่ะ ด้วยการกดนะคะ ตรงข้างจมูกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง สีที่มันไม่สม่ำเสมอนะคะ บนใบหน้าของเรา ค่ะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะ น้ำจะลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะ แป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ของโรตีนะคะ พูดแล้วหิวเลย ชื่อน่ากินมาก อ่า เดี๋ยวลงที่ใต้ตาก่อนนะคะ โอ้ย เสร็จแล้วนะคะ ลงให้ทั่วใบหน้านะคะ ทาไปก่อน เกลี่ยที่หลัง โอเค มันก็คล้ายๆกับ เอ่อ ที่น้ำทำคลิปออกไปอะ สวยได้ภายในสิบนาที ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะพยายามให้เวลามันเร็วขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำลงแป้งนะคะ แป้งนะคะ เป็นของ เอลฟ์ นะคะ อี แอล เอฟ ตัวนี้นะคะ อ่า เพื่อเซตให้หน้า เซตแป้งฝุ่นเมื่อกี้นะคะ ให้ ให้ถือว่าให้มันติดทนนานนะคะ นี่ด้วยการกดลงไปนะคะ โอเค ทีแล้วเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เรามาเขียนคิ้วกันค่ะ เขียนคิ้วนะคะ เล็กลงทุกคลิปทุกคลิปนะคะ ดินสอเขียนคิ้วของไดโซนะคะ ลากไปนะคะ ลากจากหัวคิ้วนะคะ วันนี้น้ำไม่ค่อยอธิบายมากนะ เพราะว่ารีบนิดนึง ก็ให้เพื่อนๆแต่งตามได้เลยนะ ยังไม่มีเวลากันคิ้วเลยค่ะ คิ้วมันจะไม่ค่อยเท่ากันแล้วสองข้างเนี้ย เวลาเขียนมันเขียนลำบากค่ะ ไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ คิ้วนี่ให้เวล- ให้ความสำคัญกับเขาหน่อย เพราะว่าคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ แล้วต่อไปนะคะ bronzer นะคะ วันนี้นะคะ น้ำใช้ของคอลเลกชันนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะ เพราะว่าสีมันมันมีหลายสีนะ มันไม่ใช่สีเดียวเหมือน bronzer Wet n Wild ที่น้ำเคยใช้นะคะ ก็ค่อยๆกดลงมานะคะ แล้วก็ลากอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็หน้าผากนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาคัดเบ้าวันนี้นึงค่ะ วันนี้นะคะ น้ำใช้ของ Urban Decay นะคะ Naked Smoky นะคะ ใช้สีนะคะ สีนี้นะ สีนี้นะคะ คัดที่เบ้าตา ตรงนี้นะคะ ลากจากตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ โอเค คัดไปอย่างรวดเร็วด้วย แล้วแบบ คือถ้ามีจริงๆแล้วถ้ามีเวลาแต่งหน้านะคะ ควรที่จะแบบว่าแต่งให้ทนุถนอมกับผิวหน้าหรือว่าดวงตาของเราด้วยนะคะ มันจะทำให้มันมีรอยเหี่ยวย่นนะ ถ้าสมมติว่าทำไปแรงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากเนาะ ทำ ทำอย่างนั้นแหละ รีบ รีบทุกครั้งเลยค่ะ เพราะมันคนแต่งหน้านาน เสร็จแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ สีเดิมนะคะอ่าแล้วตามด้วยสีนี้นิดนึงค่ะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่นะคะ ถ้ากล้องไม่โฟไม่โฟกัสนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะอืม สวยเร่งด่วนจริงๆวันนี้ อ่า ต่อไปนะคะ สีแรกเลยนะคะ สีนี้นะคะ ทาที่หัวตานะคะ วิ่งวับระยับตานิดนึงนะคะ เพิ่มความสว่างให้ดวงตาของเรานะคะ ทาลงไปตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้าง แล้วก็ทาที่ตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ไอ้เมื่อกี้แหละ สีที่มันเข้มเนี่ย สีเนี้ย ทาตรง ตรงหางตานิดนึงนะคะ น้ำลืมเอาแปรงมาใช้อันนี้แล้วกัน นี่นะคะ ปัดให้มันดูฟุ้งนะคะโอเค เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อย นึกว่าเรียบร้อยแล้ว นี่นี่อีกอันนึง ลืมค่ะ สีนี้นะคะ ทาตรง ตรงนี้นะคะ รอยต่อนะคะ ตรงโหนกคิ้วนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ โอเค แล้วก็เบลนนิดนึงนะคะ ให้มันดู smooth นะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนตากันค่ะ อายไลเนอร์ อายไลเนอร์นะคะ วันนี้น้ำใช้นะคะ ของ โทนี่มอลลี่นะคะ ตัวนี้นะคะของเกาหลีนะจ๊ะ วันนี้เป็น gel liner นะคะ เดี๋ยวขอ หาไอ้นี่แป๊บนึง โอเค เจอแล้วนะคะ เขียนไปเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกคลิปที่ผ่านๆมานะคะ วาดตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆให้มันชิดโคนขนตานะคะ พยายามให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ เวลาแต่งหน้า เวลา เวลาเขียนอายไลเนอร์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตใช้กระจก ใหญ่ดีกว่ามองไม่ค่อยเห็น โอเค แล้วก็พอเขียนมาได้อย่างนี้นะคะ ถึงหางตาแล้วนะคะ ลากลงมานิดนึงค่ะ เนี่ยนะคะ จะทำให้ตาดูคมเข้มนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะ ตรงนี้นะ อ่า ลากลงมานะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ ใช้อันเดิมอะค่ะ เขียนวาดไป ทั้งสองข้างนะคะ อะ เลอะ ใช้ cotton bud เช็ด โอ้ย ที่เลอะออกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่อายแชโดว์อีกทีหนึ่ง เนี่ย พอเวลายิ่งรีบนะ อะไรก็ช้าไปหมดเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาใช้มัสคาร่านะคะ มัสคาร่านะคะ น้ำใช้เอ่อ Estée Lauder นะคะ Double Wear นะคะ ปัดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่น้ำเคยบอกว่าเครื่องสำอางนะคะ ไม่มี ยี่ห้อเดียวกันอย่างที่น้ำเอามา ทำ how to เนี่ยไม่เป็นไรนะ สีที่มันคล้ายคลึงอย่างอายแชโดว์นะคะ สีที่มันคล้ายคลึงแต่ว่าไม่เหมือนกันยี่ห้อต่างกันเนี่ย ก็ใช้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะคะ มันสิ้นเปลืองมากๆเลยค่ะ แล้วก็ของที่น้ำเอามาใช้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีทำ รีวิวนะคะ เปิดถุงนะคะของ Sephora นะคะ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าจะเป็นคลิปต่อไปหรือว่าจะคลิป คลิปถัดๆไปนะคะ แต่จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคิ้วนี่ก็เอาแค่นี้แหละ รีบค่ะ ปัดนะคะ มาสคาร่าคิ้วนะคะ ของเหมยลินดานะคะ คือน้ำน้ำว่ามันยังไม่โอเคนะ ของเหมยลินดาเนี่ย ไอ้มาสคาร่าคิ้วเนี่ย พอปัดแล้วมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคิ้วเราเลยนะ เลอะไม่รู้แบบ คือต้องมาคอยเก็บรายละเอียดตลอดเลยค่ะ แต่พอดีว่าจะไม่ไม่ใช้อะ แต่เอาติดในกระเป๋ามาไง ก็เลยก็เลยต้องใช้ เดี๋ยวน้ำหายนี่ก่อน เอาไว้ไว้ไหนแล้วเนี่ย อืม แล้วกระเป๋าก็สุดจะรกเลย เล็กอีกต่างหาก โอเค ก็ <coughs> ถ้าเพื่อนๆฟังน้ำแล้วเสียงดังแสบหูเนี่ยเบาได้เลยนะคะ เบาเสียงได้เลยนะ บางทีน้ำก็ยังรำคาญเสียงตัวเองเลย ไม่รู้เสียงจะแบบอยู่ดีก็เสียงดังอะ่ะ บางคนอยู่ดีเสียงดังก็ดังขึ้นมาซะงั้น แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวน้ำขอเก็บรายละเอียดคิ้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้ำหาไม่เจอ โอเค เจอละ ขอเก็บรายละเอียดคิ้วนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เสร็จไหม ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่ แต่ก็ แต่ก็ไอ้นี่แล้วล่ะ เพราะว่าต้องรีบขึ้นไปแล้ว ได้ยังเอ่ย จริงๆแล้วเดี๋ยวครั้งไหนเนี่ย ถ้าน้ำมีเวลาเดี๋ยวน้ำจะมาทำ how to เกี่ยวกับ เอ่อ การ การเขียนคิ้วนะคะ แต่ละ แต่ละครั้งเนี่ยที่น้ำทำเนี่ย รู้สึกว่าน้ำจะรีบมากเลยในการเขียนคิ้วเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยเป๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำจะมาเขียนให้ดูว่าการเขียนคิ้วที่ให้แบบชัดแล้วก็ปลายเนี่ยคม คมกริบอะนะคะ ทำยังไงกัน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำมาปัดแก้มนิดนึงนะคะ ปัดแก้มนะคะ วันนี้นะคะ น้ำใช้ของ Intuit นะคะ ตัวนี้ แล้วก็หาไป แปรงปัด หาไป หาไม่เจอ อยู่ไหน อ่า นี่ค่ะ โอเค เจอแล้ว ดูนะคะ ตัวนี้มันออกมานานแล้วนะ บีซูเนี่ย แปรงสวยมากเลยค่ะ ดูหรูหรานะ โอเค งั้นเราก็อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปัดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้จะทาปากสีแดงกันค่ะ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แต่มันก็ได้อยู่นะ สีชมพู แก้มสีชมพูปากสีแดงเนี่ย ไม่รู้คิดคิดอะไร โอเค เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา shading จมูกกันนิดนึงค่ะ ตัวเดิมค่ะ นางเอกของเรานะคะ ยูทีฟนะคะ ใช้สีอ่อนนะ ใช้สีอ่อนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ล่างลงมา จากหัวคิ้วนะคะ ไปที่จมูกนะคะ สันจมูกนะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ข้างจมูกเนี่ยนะคะ ถูไป ถูถู อันเนี้ยถูได้นะ แต่ว่าเบามือ ถ้าแบบถูหนักๆเครื่องสำอาง มันจะไปโดนแป้งตัวอื่น แล้วก็เครื่องสำอางที่เราลงไว้นะคะ อ่า ตรงนี้นิดนึง ให้ดูแบบว่ามีปีกจมูกนะคะ ที่แบบว่าเล็กๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อ่า จ้ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาลงนี่กัน ลิปสติกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Colourpop นะคะ ตัวนี้อยากได้มานานแล้วค่ะ ในต่างประเทศเนี่ยเขามีขายมาเป็นปีแล้วนะ เพิ่งเข้าไทยไม่นานนี้เอง แต่ว่าสีนี่คือแจ่มมากสุดๆ สวยสุดๆ นะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยเมาส์เดี๋ยวเก็บขอบปากนิดนึงค่ะ ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ของ Skin Food นะคะ เดี๋ยวน้องขอเก็บขอบปากนิดนึงค่ะ มันเลอะออกมา เก็บขอบปากนะ เราก็ใช้คอนซีลเลอร์เก็บเลยก็ได้นะ อืมนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเช็ดตาม เช็ด โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไฮไลท์นิดนึงนะคะ ไฮไลท์น้ำเอาอันไหนมาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ หาไม่เจอ อ๋อ ไฮไลท์นะคะ วันนี้นะคะใช้ของ อี ทู ดี ค่ะ เช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีออกมานานแล้วล่ะ แต่น้ำยังใช้ไม่หมด นี่นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย โอเค อย่างนี้วันนี้เราใช้แบบน้ำนะจ๊ะ แต้มนิดเดียว แล้วก็ ทาไปที่จมูกนะคะ นิดนึง นะคะ ตรงโหนกแก้มนิดนึงนะคะ ก็มุมปากนิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ หน้าผากด้วย อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำขอเก็บรายละเอียดที่ตาอีกนิดนึง ที่มันเลอะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สวยด่วน เหมือนจะไม่ค่อยด่วนนะ แต่น้องก็อยากทำแต่ละคลิปออกมาให้มันโอเคที่สุดนะคะ เพื่อนๆจะได้แบบว่าแต่งตามได้แล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ทุกครั้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ใช้อายแชโดว์หรืออะไรที่มันเป็นฝุ่นควรที่จะเคาะออกนะจ๊ะ อ่า เก็บนิดนึงนะคะ ที่เลอะ โอเค แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ร่างกลางตา อ่า ที่หางหัวตานะ ด้านล่าง โอเคค่ะ เดี๋ยว เก็บนู่นเก็บนี่พอดีอ่ะ มันไม่ด่วนแล้วล่ะ สวยด่วนเนี่ย เรียกว่ามานั่งคุยดีกว่าเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำขอเก็บ ปากอีกนิดนึงนะ มีปัญหามากเลยอ่ะ ตอนใช้จิ้มจุ่ม แล้วเวลาทาแล้วมันจะชอบเลอะออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ นะ อ่า อย่าลืมนะคะ น้ำขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสิวหินหรือว่าสิวข้าวสารที่เขาเรียกกันเนี่ยนะคะ แล้วก็มีวิธีที่แบบว่า ทำรักษาให้มันหายอ่ะ ยังไงเพื่อนๆช่วยแนะนำแล้วใส่ไปในคอมเมนต์ให้น้ำด้วยนะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เข้ากับสีชุดเลยเนาะ เข้ากับสีเสื้อเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆ ติชมนะคะ หรือว่ากดติดตามนะคะ ยังไงนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ น้ำยินดีรับฟังนะคะ แล้วนำไปปรับปรุงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ